กิ่งเขียนไว้เลยเหรอลูก
โอ้
ใช่ค่ะ
ยกขึ้นสูงๆลูก
สูงสูงหน่อยลูกสูงสูงหน่อย
นี่ค่ะ
เออแล้วบอกแม่แม่ไม่เอา
อืม
แม่ไม่เอาแม่เอาห้าหนึ่ง
อืมแกชอบห้าหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อืม
ฝันยังไงถึงได้เจ็ดห้าสองสามห้าสอง
ป้าตรงๆเลยอ่ะ
ฝันหนูก็จำไม่ได้แล้วแต่ว่าพอ
อืม
พอตื่นขึ้นมาก็
เออ
จำตัวเลขที่เขาบอกหนูได้
ก็เลยมาเขียนไว้เหรอลูก
ใช่ค่ะ
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
บอกใครก็ไม่ซื้อแต่เอาขอเจ้าที่เพิ่นก่อน
อ่า อ่าขอเจ้าที่ก่อนก็ได้ลูก
อืม
ขอในใจก็ได้
กลัว กลัวเหรอลูก
ค่ะ
โอ้เอาก่อนอื่น
ค่ะ
สวัสดีน้องกิ่งนะครับเนาะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
งวดที่แล้ว เป็นจังไหนเนาะคือว่าบอกไผกับว่าซื้อบอกแม่ก็ไม่เชื่อเหรอ
เอายกให้ดูหน่อยลูก
ค่ะ
งวดที่แล้ว
บอก เมื่อที่แล้วนี่พอไปแผงที่ขายของปุ๊บก็เขียนไว้เลยค่ะ
อืม บอกใครก็ไม่มีคนเชื่อ
ค่ะบอกใครไม่มีใครเชื่อเลย
ครับ
เจ้าที่อยู่บ้าน
ค่ะ
คืออยู่นี่อันเป็นบ้านเช่าเนาะเจ้าของเขาบอกว่าแต่กี้เป็นศาลเจ้าจีนศาลผีคนจีนนะ
เป็นบ้านเช่า ครับ
เขาฝังศพไว้แต่น้องกินจะเป็นคนมีเส้นเนาะงวดที่แล้วโอ้ยเสียดายแม่เบิกทรัพย์ก็บ่เห็นเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นฝันแม่นพี่น้อง งวดนี้เอาใหม่เนาะจ้าเนาะฝันยังไงเนาะงวดนี้เพิ่นมาบอกหรือยัง
มาแล้วค่ะเพิ่งมาเมื่อคืนเลย
อืม
หนูฝันว่าตอนแรกเขาพาหนูไปเที่ยวสวนสนุก
ใคร
ผีเนี่ยแหละค่ะเป็นผีผู้หญิงเลย
โอ้ พาไปเที่ยวสวนสนุก
ค่ะแล้วไปเที่ยวสนุกมากพอตัดภาพมาอีกทีพาหนูเดินเข้าป่าช้า
โอ
ไป้สู่ศาล
ไปสุสาน
นั่น
ค่ะ
สุสาน
ไปสู่ศาลคนจีนเลย
โอ
โอ้ แบบตรงนี้เลยนะ แต่ก่อนตรงนี้เป็นเนาะ
้ อืม อันนี้ล่ะ เพิ่นได้มาเฮ็ดอันบ้านแต่กี้มันเป็นสุสาน
อืม
เพิ่นได้มาเฮ็ดบ้านขาย แล้วทีนี้ไปเจออะไรไหม
ไปเจอโลงศพค่ะ
อืม
ตั้งอยู่สี่ศพ
สี่โลง
โลงอื่นไม่เห็นเลย
ผู้หญิงผู้ชายเหรอโลงศพ
โลงศพไม่เห็นค่ะว่าเป็นใคร
เห็นเลยแต่โลง
ค่ะเห็นแต่โลง
กี่ กี่โลงลูก
สี่โลงค่ะ
สี่โลง
ค่ะ
อ
อื
ื
ม
ม เห็นโลงศพสี่โลงเนาะ
คือผีพาเข้าป่าช้า
ค่ะ
ผู้หญิง
ค่ะ
เข้าไปเป็นสุสาน
ใช่ค่ะ เข้าไปเป็นสุสาน
แล้วผีบอกอะไรไหม
แบบ ไม่บอกค่ะ มีแต่บอกว่า ตามมาเด้อ ตามมานี่ มานี่
อ๋อ เขาบอกหวยไหมในฝัน
ไม่บอกหนูค่ะ หนูไม่ได้ขอเลย ไม่ได้ขอเขาเลย
อืม รู้แต่ว่ามีโลงศพ
ใช่ค่ะ
มีกี่โลง
มีสี่โลงค่ะ
ผีที่พาไปผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
โอ้ ผีผู้หญิงพาไปบัดนี้ถือว่า แต่ว่าบ้านเลขที่อยู่ตรงนี้ก็สองหกทับสี่ศูนย์เนาะบ้านเลขที่อยู่นี่โอปอคิดว่าจังได
อืม
บ้านเลขที่อยู่นี่บ่บ้านเลขที่ตรงนี้น่ะยี่สิบหกทับสี่ศูนย์
ก็ขอเท้าความเนาะคืออ่าบ้านหลังนี้สมัยก่อนก็เป็นเจ้าของนะเจ้าของท่านว่าเนาะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นเป็นอะไรนะของคนจีนสุสานเขาก็เลยมาทำบ้านทับไว้
อืม สุสาน อันนี้คือ
สมัยก่อนสมัยก่อน
น้องกิ่งฟังเลยอยากบอก งวดที่แล้วสามห้าสองสามตัวตรง
เจ็ดห้าสองกับสามห้าสองใช่ไหมลูก
ๆเออมันมีสองหางแต่ไม่บอกใคร
ใช่ค่ะ
บอกแต่แม่
ค่ะ
อืม
แม่ก็ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อไม่เชื่อเลยซื้อห้าหนึ่ง
แม่ซื้อห้าหนึ่ง
โอ้ คือได้ข่าวว่าน้องกิ่งนี่สิเป็นคนเห็นผีบ่จ้าเห็นไหมเวลาเจอเคยเจอผีไหม
เคยค่ะ
ยกตัวอย่างให้หน่อย แบบอยู่อยู่หอเก่าเป็นยังไง
อยู่หอเก่านี่จะเป็นลอยขึ้นมาเลยหนูส่องกระจกอยู่อันนี้ก็ลอยขึ้นมาตอนนั้นอยู่ชั้นสี่
อืม
อยู่ห้องชั้นสี่แล้วทีนี้ลอยขึ้นมาหนูกรี๊ดลั่นห้องเลย
ผีเหรอ
ค่ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผีกรีดหรือกิ่งกรีดลูก
หนูกรี๊ดค่ะ
โอ
โอ้
อันนี้ไม่ได้ฝันใช่ไหม
้ ผู้หญิงผู้ชายล่ะ
ไม่ได้ฝันค่ะ เจอตรงๆจังๆเลยค่ะ
ตอนกลางคืนน่ะ
ค่ะ เป็นผู้ชาย
ถ้าถ้าส่อง
ยืนหันหลัง
โอ้ ถ้าส่องกระจกเจอเลย
ค่ะ
ยืนหันหลังในกระจกเนี่ย
ค่ะ
เคยหันไปเบิ่งบ่ลูก
แต่งชุดสีอะไรอะลูก
เคยหันไปดูไหม
สีดำทั้งตัวเลยค่ะ
สีดำทั้งตัวเลย
ค่ะ
อืม
อืมก็คือเห็นน้องกิ่งจะสัมผัสตรงนี้ได้เนอะลูกเนาะ
เห็นบ่อยใช่ไหม
เห็นบ่อยค่ะ
อืม
ก็เลยย้ายหอ
ค่ะ ย้ายหอ
เป็นคนเห็นผีตัวนี้ ไปยังไงมายังไงถึงเห็นผีได้
ไม่รู้เลยค่ะ อยู่ดีๆก็เขาก็มาให้หนูเห็นเลย
อืม
อืม
กลัวไหม
กลัวค่ะ เป็นคนกลัวผีมาก
แล้วดันมันเจอจังๆตรงนี้เนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดกิ่งขอเขาดีๆเนี่ย เขาจะให้โชคกิ่งนะลูก
ค่ะ
งวดเมื่อกี้เจ็ดห้าสองสามห้าสองนี่ก็
อืมอืม
ถือว่าถ้าเราเอาเป็นนะ
ก็บ่บอกมีไผเชื่อว่าเราบอกแต่แม่เรา
เข้าเลยนะ อืม
น่าจะโอ้ยน่าบอกกลางช่องเนาะบอกให้ออกช่องอยู่เด้
ทำไมไม่มาบอก เนาะอืม เออ
เพิ่นไม่กล้าออกเป็นครั้งแรกเนาะที่ที่อยากออก
ใช่ วันนี้อยากออกเลย คือน้องกิ่งเนี่ย ผีพาไปสุสาน
ค่ะ
ไปเจอโลงสี่โลง
ค่ะ
ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อืม แต่ว่าข้างในไม่มีศพ
ไม่มีค่ะ
เห็นแต่โลงอย่างเดียว
ค่ะ
ของ FC ก็ลอง
อื ม
แปะช่วยกันเนาะ เป็นตัวไหน
แต่ถ้าเกิดทะเบียนบ้านนี่จะเป็นสองหกทับสี่สิบ
สองหกทับสี่สิบบ้านหลังนี้นะ
น้องกิ้งมากตัวใด คิดว่าสิตีเป็นตัวใด
อืม ก็น่าจะเป็นสี่ศูนย์เนี่ยแหละค่ะที่หนูจะตีเพราะว่ามันเป็นโลงศพนะคะ
อืม
อืม กี่โลง
สี่โลงค่ะ
มีคนนอนในโรงบ่ลูก
ไม่มีค่ะ
ถ้าน้องกิ่งจะไปเขียนสามตัวเนี่ยน้องกิ่งจะไปเขียนตัวไหนลูก
อืม อืม
สี่สี่ศูนย์ค่ะ
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
ค่ะ
อืมเอาอันนี้เป็นความฝันเนาะ
เอออันโรงสี่โรงเนาะ มันกับเบิ่นเนาะบ่มีอั่นโลงศพก็ต้องเป็นสี่ศูนย์
อืม เติมซีซีอีกตัวหนึ่งเบิกทรัพย์
ก็นี่ไงสี่สี่ตรงนี้
แยกแยกให้ FC ด้วย เดี๋ยวเขาจะว่าไม่ถูกนะ
ตัดเอาเหรอตัดเอาเอาตัดสี่สี่ด้วยเหรอ
ซีซีด้วย ตัดด้วยต้องตัดด้วย
อืม
ซีซีไปด้วย
ตัดอันนี้คือมันหลายคือเราตัดออกเนาะ
ครับ วงกลมคือเน้นคือตัวไหนลูกจะได้วงกลมให้
สี่สี่ก็เป็นสี่สอง
เน้นสี่ศูนย์ค่ะ
เน้น 40 ใช่ไหมลูก
ค่ะ
เอาเน้น 40 นะครับ FC ครับ
แป๊บนึงวงกลม
ก็เป็นความฝันเนาะเป็นความฝันของน้องนะครับ อยากมาแบ่งปันวันนี้อยากบอกเนาะทุกทุกครั้งนี่ไม่ไม่เคยที่จะอยากออกเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรก
ค่ะ เดินมาบอกเองเลยค่ะ
อืม เดินมาบอกเองเลย
ใช่ค่ะ
อยากบอกมากเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อืม ครับ น้องกิ่งก็
อ่ะ
จะส่วนมากจะถ่ายลงเฉพาะช่องตัวเอง
แต่ถ้า ถ้าถูกนี่เพื่อนเพื่อนจะเพื่อนขออะไรไหม
อืมงั้นขออะไรลูก
ไม่ได้ขอนะคะ
อืม
มีแค่ตื่นขึ้นมาอย่างเดียวเลย
โอ
อืมแต่ถ้า
หนูตื่นขึ้นมา
้
ถูกนี่คือจะเลี้ยงผลไม้เนาะน้ำหวานเพื่อนเนาะ
ค่ะ
อืมเอา
อ่ามีแต่เราต้องเลี้ยงอย่างนี้เนาะถ้าถือน้ำเพิ่นว่าเนาะอืม
ขอขอให้มาเนาะขอให้มานะลูกนะ เดี๋ยวนะ อืม
อืม น้องน้องกิ่งฝันจั่งใดก็ค่ะ440นี่
ฝันว่า ตอนแรกผีผู้หญิงพาหนูไปสวนสนุกค่ะ
อืม
และทีนี้ก็เล่นสนุกไปเรื่อยเลย
อืม
ไปไปมามายังไงไม่รู้ค่ะ พาหนูไปสุสาน
เออสุสานผีน่ะ
อืม
ค่ะ พาหนูไปสุสาน
ผีไหน ผีคนจีนนี่บ่
น่าจะใช่มั้งคะ เป็นผู้หญิงผมยาวๆเลยค่ะ
เป็นผู้หญิง
แล้วก็ไปเจอโลงศพเนาะ
ไปเจอโลงศพค่ะ
เจอโลงศพ
มีกี่โลง
มีสี่โลงค่ะ
โอ
อืมเพิ่ง้ฝันเมื่อคืนน่ะลูก
ฝันเมื่อคืนค่ะ
ก็เลยอยากบอก
ค่ะ
อ๋อครับ
คิดอยู่ตอนแรกจะบอกดีหรือเปล่า
อ่ะ
อืม
เออสงสัยจะเข้าแล้วมั้งลูกเนาะ
ค่ะ
อ๋อก็เป็นแนวทางนะครับเนาะครับถ้าเกิดเข้าแล้วก็จะได้มาเลี้ยงผลไม้ภูมิที่นี่นะลูกเนาะ
ค่ะ
เอา FC ก็ลองพิจารณาดูนะครับ น้องก็เป็นเป็นความฝันเนาะน้องอยากบอก อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่น้องมาบอกนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับน้องกิ่งพารวยด้วยนะครับผมอ่ะขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ